สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ SlingShot-TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางสูตร RH18-3 นะครับ ใช้ยิงในท่าหลังหูนะครับผม ขีด 3 ก็คือ จะสุดๆนะฮะ แรงสุดๆที่ ผมนำมาขายแล้วเนาะนะครับผม ก็ จะไม่มีแรงกว่านี้แล้วนะครับผมถามว่าที่เขามีขายมีแรงกว่านี้ไหมมีฮะนะครับอินโดมีแรงกว่านี้แต่ว่าไม่ได้เอามาขาย เพราะว่า เดี๋ยวจะยิงกันไม่ได้นะครับผม คืออันนั้นเนี่ยคนส่วนน้อยนะครับผม คนส่วนน้อยเขาจะยิงได้นะครับ คนที่กำลังมากๆจริงๆนะครับ แข็งแรงจริงๆเขาจะยิงได้นะครับผม คือถ้าคนทั่วไปเอามายิงเนี่ยมือจะสั่น นะฮะเล็งจะไม่ถูกนะฮะลูกจะไม่ถูกจะยิงไม่แม่นนะครับผม ก็ผมเลยไม่เอามาขายนะครับ เพราะว่าถ้ามันยิงไม่สนุกนะครับ ยิงไม่แม่น ยิงไม่โดนเขาก็ไม่สั่งกันนะครับ พอ เล่นไม่สนุก ยิงไม่โดน ยิงไม่แม่น ของมันก็จะค้างสต็อกเนาะเวลาแบบเอามาขายเยอะๆนะครับ ผมก็เลย ไม่เอามาขายดีกว่านะครับ เอายางพวกเล่นสนุกสนุกคนทั่วไปยิงได้เอามาขายดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ คนบางคนก็ยังยิงไม่ได้นะครับผมยิงไม่ได้นะครับผมก็ลองไล่เลเวลเอาเนาะนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็ ไล่เลเวลเอานะครับ ยังไงก็ไล่ตั้งแต่ขีด1ขีด2ขีด3ไล่กันไปนะครับผมอย่าเพิ่งไปเล่นขีด3นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับผมจะเชื่อฟังผมหรือว่าจะยังไงก็เรื่องของคุณเลยเนาะนะครับผมถ้าสั่งผมก็ขายให้นะครับผม ก็อันนี้5คู่นะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่านะครับผม แล้วก็ บอกนิดนึงนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับผม ยางนะครับ ถ้าสั่งจากผมไปแล้วใช้งานไม่ดีนะครับ ไม่ถูกใจยังแรงไม่พอหรือว่ายังไงยังไม่สะใจ ก็สั่งครั้งเดียวก็พอก็ได้นะครับผมไม่ต้องสั่งรอบหน้าก็ได้นะครับผมเอาที่สบายใจนะครับ เอาที่ชอบนะครับผม คือ ถ้ามันเล่นแล้วไม่โอเค เล่นแล้วไม่ถูกใจยังไงก็ไม่ต้องสั่งก็ได้นะครับผมไม่ต้องสั่งนะครับ สั่งรอบเดียวพอนะครับ ลองของไปทีเดียวพอนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะครับผมถ้าสั่งไปแล้วใช้งานแล้วมันไม่ดี หรือว่าไม่ถูกใจยังไงก็ รอบหน้าก็ไม่ต้องสั่งนะครับผมง่ายๆเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับผม